ใครที่ได้เสื้อ ใครที่ประมูลไปแล้ว
ถ่ายรูปข้างหลังได้ไหมคะ โอเค
ขออนุญาตโยนนะครับ
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปข้างหลังกับน้องแอนนะจ๊ะ
ดีใจเหรอค่ะ อ๋อ ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายให้พี่คนนั้นค่ะ โอเค
ได้ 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 ข้างหลังเนี่ย
นี่ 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 โอเค ค่ะ ตัวใหญ่
เหลือใคร อุดมมอเตอร์
อ๋อ พี่คนสวยได้เลยค่ะ
อุดมมอเตอร์
ไม่ได้เอาสีนี่ค่ะ
ขออนุญาต ขออนุญาตโยนเลยนะคะ ปึ๊บ ไหนใครอีกคะ ตอนนี้มีไหม
พรุ่งนี้ลาบลูนก็มี
สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่น้อยเปิดตื่นเช้ามาเห็นข่าวละ โอ้ยเนาะ ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะเป็นที่บ้านเราอีกแล้วนะคะ ตื่นเช้ามานี่แบบเสียใจกับพี่น้องบ้านเฮามากมาย เสียใจกับทหารเฮามากมายเนาะพี่น้อง มันบ่น่าสิเกิดขึ้นอีกเลย เพราะว่าแม่น้อยน่ะได้เจอเหตุการณ์แบบนี้มาสองครั้งแล้ว ครั้งแรกยังเป็นเด็ก ประมาณ 10 ขวบ 12 ขวบ ป.5 ป.4 ป.5 ครั้งที่สองก็มาเป็นตอนวัยรุ่นเป็นสาวแล้ว แต่ตอนที่เป็นเด็กน่ะ เราช่วยอะไรไม่ได้ เราไม่รู้เรื่องเนาะ แม่พาหลบหลุมภัยก็ได้หลบ แม่พาลี้ก็ได้ลี้หลุมหลังบ้าน บัดพอเป็นสาวขึ้นมา บ่ได้ลงหลุมหลบภัย แต่ว่าก็ได้ซอยเนาะ ได้ซอยพี่น้องทหารเฮา ได้ซอยหน่วยงานหลายๆ อย่าง ช่วงที่มีสงครามปะทะกัน เขมรแตกมาเนาะ จนได้มาตั้งศูนย์อพยพให้นู่นนี่นั่น ช่วงนั้นกะ คนไทยเฮา บ่ว่าทหารหรือประชาชนก็เสียเลือดเนื้อกันไปมากมายคือกัน แต่ในตอนนั้น แม่น้อยก็ยังได้ซอยเหลือเนาะ เป็นอาสาซอยรบทหารพราน บ้านดงเย็น อำเภอกันทรลักษ์เนาะ จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนั้นเป็นสาว ก็หน่วยงานต่างๆ หน่วยงานที่แม่น้อยสังกัดอยู่เนาะ เป็นหน่วยงานที่ทีมอาสาเนาะ ก็ได้ซอยสรรหา แล้วก็นำอาหารขึ้นไปส่งให้พี่ที่ทหารที่อยู่ตามตะเข็บ แล้วก็ได้ซอยหน่วยงานทางราชการ ทางโรงพยาบาลเนาะ นู่นนี่นั่น กลับไทยไปรอบนี้ก็ยังดีใจอยู่ตรงที่ว่าได้ไป ดีใจนี่คือยังตรึงกำลังได้ ยังบ่มีเหตุการณ์ปะทะกัน แล้วก็คิดว่าสิบ่ได้ปะทะกัน ก็ได้ไปเลี้ยงอาหารพี่ๆ ทหารเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดกับข้าวอยู่ในวัดนะคะ พี่ๆ ทหารหน่วยนี้สิเป็นหน่วย เขาเอิ้นโรงเลี้ยง ถ้าเป็นในคำศัพท์ในทหารเขาเอิ้นโรงเลี้ยงเนาะ เพิ่นพักอยู่ในวัด เฮาก็เข้าไปเฮ็ดอาหาร แล้วก็จัดแบ่งใส่ถุง รถ เพิ่นสิมีรถนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดทำกับข้าว จุดทำกับข้าวจุดใหญ่ เฉพาะในวัดนี้มีเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ 100 กว่านายนะคะ ในตรงนี้ที่เฮาไปนะคะ เจ๊เอื้อยก็ เพิ่นก็ได้มอบเงินให้ทางชาวบ้านไปซื้ออาหารมา แล้วเฮาก็ไปร่วมซอยกันเฮ็ดเนาะ เฮาก็ไปเฮ็ด แล้วทีนี้ก็ไปซอยพี่ๆทหาร แพ็คกับข้าวกับน้ำค่ะ แพ็คใส่ถุง แล้วก็ตักใส่ถุง แล้วก็เพิ่นก็สินับ แล้วก็สิมีถุงหิ้วใหญ่มาอีกเทื่อนึงค่ะ เพิ่นก็จะเขียนว่าจุดนี้จักคน จุดนี้จักคน จุดนี้จักคนนะคะ แล้วก็แพ็ค แพ็ค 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 แล้วเพิ่นก็ถามว่าไปนำบ่แม่ เขาเอิ้นเฮาแม่เนาะ ไปนำบ่แม่ โอ้ย บ่ไปดอกค่ะ ไปเลยมันสิเกะกะเจ้าหน้าที่ ถ้าเฮ็ดกับข้าวให้อยู่นี่ก็พอแล้ว ในจุดนั้นเราก็คิดว่ามันจะไม่มีเหตุการณ์บานปลายมาถึงจุดนี้เนาะ เมื่อมาถึงจุดนี้น่ะ ก็เท่ากับว่าในชีวิตนี่ก็ได้ ตอนนี้เจ้าของมาอยู่สวีเดนเนาะ ก็ได้เห็นแล้วว่าสงครามครั้งที่ 3 ตั้งแต่เกิดมานี่ ในแถบชายแดนบ้านเมืองเจ้าของนี่ พื้นแผ่นดินที่เจ้าของอยู่นะคะ แม่น้อยก็หวังว่าพี่น้องทางเขตแนวตะเข็บชายแดน แล้วก็พี่ๆทหารแนวหน้าทุกคนเนาะ ขอให้ปลอดภัย ย่างไปทางใดก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ตอนนี้คนไทยรักกันยิ่งขึ้น เกิดเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกเลยว่า คนไทยยิ่งรักกัน ยิ่งไปเห็นข่าวที่เจ้าของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ทหารลงไปซื้อของ เพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่เอาเงินเลยนะคะ ทหารอยากได้หยังให้หยิบเลย ซอยกัน แม่น้อยเชื่อว่า <clears throat> พลังนี้ยังจะมีออกมาอีกมากมาย ถึงแม่น้อยเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ส่งกำลังใจให้นะคะ แต่ถ้าวันหนึ่ง เบิ่งก่อนค่ะ ถ้าวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสได้ส่งเสบียงอาหารเข้าไป ตอนนี้มันยังวุ่นวายอยู่ค่ะ เดี๋ยวไว้ให้เพิ่นเข้าที่เข้าทาง มันเป็นจั่งใดก่อน เพราะมันเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดหนักมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวแม่น้อยสิติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นอยู่ในวัดนะคะ เป็นคุณโยมที่อุปัฏฐากวัดล่ะค่ะ แม่น้อยอาจจะซ่อยเหลือเรื่องอาหารหรือว่าน้ำเบิ่งก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันมาแบบฉุกละหุกแฮง เสียใจกับพี่น้องที่เสียญาติมิตรไป เสียใจกับพี่น้องที่เสียทหารไปนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจ ขอให้กำลังใจพี่น้องทุกคนสู้ๆ คนไทยเรารักกันเหนียวแน่นกันให้มากขึ้น เห็นบ่ เกิดเหตุการณ์แบบนี้คนไทยบ่ทิ้งกันอีหลี ทุกคนต่างคนต่างเสียสละคนละนิดคนละน้อยนะคะ หนึ่งกำลังใจของแม่น้อยก็ขอมอบให้กับแนวหน้าทุกคนนะคะ รวมทั้งพี่น้องที่อยู่ในเขตชายแดน ตามชายแดน แม่น้อยฮู้ซึ้งถึงกัน ได้สัมผัสรสชาตินั้นมากมาย เข้าใจจนเว้าบ่ออก บอกบ่ถูก ก็ได้แต่ว่าขอให้ทุกคนปลอดภัย อยู่ดีสบาย กินข้าวนอนหลับ เฮาบ่ต้อง เฮาสิเฮ็ดหยังได้ ต่อเมื่อเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้ เฮาก็ต้องเฮ็ดตามที่เจ้าหน้าที่ทางรัฐเพิ่นประกาศเด้อพี่น้องเด้อ เฮาพยายามติดตามข่าวสารไว้ให้ได้หลาย เพื่อความปลอดภัยของเฮาเองเด้อพี่น้อง
มันไปไม่ได้
อ๋อ มันกรีด โอ้ มันกรีด
ข้าวปุ้นน้ำยาป่า ความสามัคคีของชาวบ้านจานเลียว
ไปโดนบ่ พริกสำเร็จบ่จังเม็ดไร
อันนี้ตำเองครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะผสมกับสำเร็จครับ เพื่อสำเร็จบ่เผ็ด
เออ มันแดงงามซื่อ
ๆ น้ำข้าวปุ้นหม้อสอง ป้ากำลังแกะ
ประมาณนี้ เออ จะทับเต็มเลยนะ ครัวตามบกนะ แม่ครัวสเน็ต เอาน้ำมานั่นจะลบไหม
เอาที่ของประเดี๋ยว
มายิ้มเราไหม
นี่ก่อน
จ้า เอาเงินให้ทหารซื้อกับข้าวได้ด้วย เลี้ยงต่ออีก คันถืกรางวัลที่ 1 แห่งเลี้ยงตลอดชีพเลย จ้า ทุกคนไปเอาใส่ดอกเงินน่ะมีเงินใส่อยู่
ใส่ก็ได้ ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยบ่ ใส่อยู่นั่นนะ
นะ
อ๋อ หมายถึงหอมนี่เหรอ
เออ หอมแขก
ครับ ครับ มันเลยก็ได้แม่
ใส่ ใส่หมดเลย
ครับ มันนะ มันจะได้แบบฟูๆ สักหน่อยครับ
ยิ้มหน่อยค่ะ
เฮ้ย หนูยิ้มแล้ว ร้อนนะคะ
ข้าวปุ้นใหญ่ๆ เยอะๆ จัมโบ้ จัมโบ้ ขอดูหน่อยนะคะ มันคืออะไร ต้มเนื้อ ต้มเนื้อนะคะ ต้มเนื้อ